และนี่คือจิตวิทยาหลอกสมองให้เขาผูกพันกับคุณไปตลอดชีวิตค่ะ หลายคนเนี่ยมีคำถามว่าทำยังไงถึงจะทำให้ใครสักคนรักเราผูกพันกับเราจนอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเราไปตลอดชีวิต การจะทำให้ใครสักคนผูกพันกับเรา จนไม่สามารถปล่อยมือเราไปได้ เป็นความผูกพันระยะยาว อยากใช้ชีวิตร่วมกับเราไปตลอดชีวิตเนี่ยเราต้องทำให้เขาหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพันออกมาให้ได้ค่ะ และวันนี้องุ่นจะบอกเทคนิคหรือกิจกรรมการกระตุ้นสองฮอร์โมนแห่งความผูกพันที่เป็น key หลักที่จะทำให้เกิดการผูกพันในระยะยาว ที่ไม่ใช่แค่ระยะสั้นๆค่ะ เป็นฮอร์โมนที่จะทำให้คนอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณไปตลอดชีวิตค่ะ ฮอร์โมนแห่งความผูกพันตัวแรกมีชื่อว่าออกซิโทซินค่ะ กิจกรรมอะไรบ้างที่จะทำให้เขาหลั่งออกซิโทซิน เพื่อจะทำให้เขาผูกพันกับคุณไปตลอดชีวิตค่ะ กิจกรรมแรกออกซิโทซินจะหลั่งออกมาก็ต่อเมื่อมีการสัมผัสกอด kiss จับมือ ระหว่างคนรักค่ะ ออกซิโทซินเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่า hug hormone ค่ะ คือฮอร์โมนที่หลั่งออกมาในขณะที่กอดค่ะ พูดง่ายๆก็คือในขณะที่มีการสัมผัสค่ะ เพราะฉะนั้นคู่รักที่มีการสัมผัสกันเสมอๆสัมผัสกันบ่อยๆ จับมือกันบ่อยๆ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานก็เพราะสาเหตุนี้ค่ะ สอง ออกซิโทซินจะหลั่งออกมาในกิจกรรมการนวดค่ะ การนวดเนี่ยเป็นการสัมผัสอย่างหนึ่งอยู่แล้ว และมันก็จะกระตุ้นให้เขาหลั่งออกซิโทซินออกมาค่ะ เพราะงั้นสาวๆค่ะ วันนี้สิ่งที่เราต้องมีก็คือ skill การนวดเล็กๆน้อยๆค่ะ เวลาที่เรานวดให้เขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกซาบซึ้งค่ะว่าคุณช่างเป็นคนน่ารักอะแล้วก็ใจดี แต่แท้จริงแล้วเขาไม่รู้หรอกค่ะว่า เรามีแผนการที่จะหลอกสมอง ให้เขาผูกพันกับเราไปตลอดชีวิตค่ะ เป็นแผนที่แยบยลมากเลยใช่ไหมคะ และนี่คือกับดักที่เขาจะไม่มีวันรู้ค่ะ สาม ออกซิโทซินจะหลั่งออกมาในสภาวะที่เกิดความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน หรือรู้สึกสำนึกการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มค่ะ เพราะงั้นเนี่ยในทางจิตวิทยาที่เขาพยายามจะบอกให้เราทำการ mirroring เขาค่ะ คือทำพฤติกรรมเลียนแบบเขาเลียนแบบท่าทางเลียนแบบการพูดการเคลื่อนไหว หรือเลียนแบบการแต่งกาย เพื่อให้เขารู้สึกการเป็นพวกเดียวกันเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นสำนึกการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เพื่อให้หลั่งออกซิโทซินออกมานั่นเองค่ะ หรือคุณอาจจะพาเขาไปพบปะเพื่อนฝูงบ้าง ไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนบ้างค่ะ ความรู้สึกของการสำนึกการเป็นกลุ่มการเป็นพวกเดียวกันนะคะ เวลาที่เขาได้ออกไปเจอเพื่อนไปทำกิจกรรมกับเพื่อนค่ะ มันจะทำให้เขาหลั่งออกซิโทซินออกมาค่ะ และเขาก็จะผูกพันกับคุณโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ ข้อสี่ ออกซิโทซินจะหลั่งออกมาเมื่อ เวลาที่คนเราได้แสดงความมีน้ำใจ และเวลาที่เราซาบซึ้งใจค่ะ ออกซิโทซินเนี่ยเขามีอีกชื่อหนึ่งว่าฮอร์โมนแห่งความมีน้ำใจค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่คนเรามีน้ำใจกับใครเนี่ยทั้งคนให้และก็คนรับจะเกิดการหลั่งออกซิโทซินออกมาค่ะ ตอนที่คนให้แสดงน้ำใจออกซิโทซินก็จะหลั่ง ตอนที่คนรับแสดงความซาบซึ้งเนี่ยออกซิโทซินก็จะหลั่งค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณสามารถกระตุ้นให้เขาหลั่งออกซิโทซินได้ โดยคุณต้องหัดที่จะขอความช่วยเหลือเขาเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้เขาได้แสดงความมีน้ำใจได้ช่วยเหลือคุณค่ะ และเขาก็จะรู้สึกผูกพันกับคุณโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ และในทางกลับกัน คุณยังสามารถทำให้เขาหลั่งออกซิโทซินได้ด้วยการทำดีกับเขาค่ะ ช่วยเหลือเขาจนเขาเกิดความซาบซึ้งค่ะ แล้วออกซิโทซินในตัวเขาก็จะหลั่งออกมาค่ะ เพราะออกซิโทซินจะหลั่งออกมาเมื่อคนเกิดความซาบซึ้งใจค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ว่าคนเรามักจะรู้สึกดี หรือตกหลุมรักผูกพันกับคนที่ช่วยเหลือเราค่ะ หลายคนมีคำถามว่าทำไมคะหนูอะก็ช่วยเขาตั้งเยอะตั้งแยะ หนูอะทำดีกับเขาทุกวิถีทางทำทุกอย่าง แต่ทำไมเขาไม่รักหนู เขาไม่เห็นค่าของหนูทำไมเขาถึงไม่รู้สึกผูกพันกับหนู นั่นก็เป็นเพราะว่าออกซิโทซินจะหลั่งออกมา ก็ต่อเมื่อเขาเกิดความซาบซึ้งใจค่ะ มันไม่ใช่แค่คุณไปทำดีกับเขา แล้วเขาจะต้องตกหลุมรักคุณ หรือผูกพันกับคุณทันทีค่ะ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณทำดี แล้วเขารู้สึกซาบซึ้งค่ะ มันถึงมีคำพูดที่ว่าทำดีให้ถูกคนค่ะ ความรักไม่ใช่รางวัลของความดีค่ะ และข้อ ห้า ออกซิโตซินจะหลั่งออกมาก็ต่อเมื่อคนเรามีความรู้สึกเชื่อใจและก็ไว้ใจค่ะ ออกซิโตซินเนี่ยเขามีอีกชื่อหนึ่งว่า trust hormone ค่ะ คือฮอร์โมนแห่งความเชื่อใจและก็ไว้ใจค่ะ เพราะงั้นเนี่ยการทำให้เขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกเชื่อใจในเวลาที่อยู่กับคุณ มันจะทำให้เขาหลั่งสารออกซิโตซินออกมาค่ะ นี่เป็นเหตุผลที่คนที่จะแต่งงานกัน ต้องมีความเชื่อใจกันเกิดขึ้นก่อนนั่นเองค่ะ และก็มาถึงฮอร์โมนแห่งความผูกพันตัวที่ สอง มีชื่อว่าวาโซเพรสซินค่ะ วาโซเพรสซินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เป็น key สำคัญ ที่จะทำให้ผู้ชายผูกพันกับคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวาโซเพรสซินเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพันของผู้ชายเลยก็ว่าได้ค่ะ และวาโซเพรสซินนี่แหละค่ะที่นักจิตวิทยาเขาบอกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ทหารอเมริกันที่เขาออกรบร่วมกันในสงครามเวียดนามหรือว่าสงครามอิรักค่ะทำให้พวกเขาสามารถตายแทนกันได้ค่ะวาโซเพรสซินเนี่ยจึงเป็นฮอร์โมนที่มีผลต่อความผูกพันของผู้ชายมากๆ จนสามารถตายแทนได้ค่ะวาโซเพรสซินจะหลั่งออกมาตอนไหนวาโซเพรสซินเนี่ยจะหลั่งออกมา ก็ตอนที่มีการทำกิจกรรมอะไรสักอย่างร่วมกัน ฟันฝ่าอุปสรรค ความยากลำบากไปด้วยกัน และสำเร็จไปด้วยกันค่ะ เหมือนกับทหารอเมริกันที่เขาฟันฝ่าอุปสรรคร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมรบมาด้วยกัน และเขาก็หลั่งสารวาโซเพรสซินนี้ออกมาค่ะ เลยทำให้เขาผูกพันกับเพื่อนของเขาจนสามารถตายแทนกันได้ หรือสามีภรรยาที่สามีไม่สามารถเลิกกับภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ในตอนที่เขาลำบากค่ะ นี่คือผลของวาโซเพรสซินค่ะ กิจกรรมอะไรบ้างที่จะทำให้หลั่งฮอร์โมนวาโซเพรสซินจนสามารถทำให้เขาผูกพันกับคุณ จนไม่สามารถปล่อยมือคุณไปได้ค่ะ กิจกรรมอะไรก็ได้ค่ะ ที่ต้องผ่านการร่วมทุกข์ร่วมสุข ฟันฝ่าอุปสรรค และก็สำเร็จผ่านมาได้ด้วยกันค่ะ เช่น เล่นกีฬาทีมเดียวกัน และชนะไปด้วยกันค่ะ เล่นเกมทีมเดียวกันแล้วก็ชนะไปด้วยกันค่ะ หรือ take course ทำอะไรสำเร็จไปด้วยกัน เช่น take course ทำอาหาร และก็ทำอาหารสำเร็จไปด้วยกันค่ะ หรือกิจกรรมต่อเลโก้ไปด้วยกัน และก็สำเร็จไปด้วยกันค่ะ ต่อเฟอร์นิเจอร์ในบ้านไปด้วยกัน แล้วก็ทำสำเร็จไปด้วยกันค่ะ คือกิจกรรมอะไรก็ได้ค่ะ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน และก็เป็นทีมเดียวกัน จนสำเร็จไปด้วยกันค่ะ กิจกรรมเหล่านี้จะกระตุ้นการหลั่งวาโซเพรสซินออกมา จนทำให้เขาผูกพันกับเราโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วหมุนจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้อีกค่ะ